นะ ครูก็ได้ทำโครงการมา ปีนี้นะเราจะมาดูแหล่งเรียนรู้นะในบนจังหวัดนะครับนะครับ รู้สึกว่าเราประทับใจเนาะมาเห็นได้ประทับใจที่มาเห็น สิ่งแรกเนาะส่วนการด้านที่แรกก็ภูมิใจเลยว่าเนี่ยเนาะ นักเรียนอย่างน้อยได้เรียนรู้เนาะกลับมา มาตั้งเที่ยวตั้งใดมีความรู้เนาะอย่างน้อย มันเรียนก็เป็นโรงเรียนชนบทนะครับแต่ที่อยู่นะ ภูมิประเทศคล้ายๆนะครับนะคล้ายๆกันคือจะมีหน้ามีส่วนมีรายเหมือนกันนะครับเนาะ แต่เนี้ยบางสิ่งบางอย่างเราจะนำความรู้ตรงนี้เนาะ เพื่อไปต่อยอดที่โรงเรียนและก็ที่บ้านนักเรียนต่อไปนะครับคุณครูหลายๆคนก็สนใจก็ไปต่อยอดที่บ้านคุณครูนักเรียนที่สนใจก็ได้ไปต่อยอดที่ บ้านนักเรียนนะครับนะ ก็ภูมิใจเนาะได้มาเห็นว่าวันนี้เนาะภาคใต้เราสิ่งที่ดีๆเยอะแยะเราเนี่ยส่วนใหญ่เลยจับเวลา ทัศนศึกษาหรือไปศึกษาดูงานจะไปต่างจังหวัดไปต่างโน่นที่จริงแล้วชนบทไอ้จริงแล้วภูมิประเทศเนี่ยมันจะต่างกัน ถ้าเรานำความรู้ในส่วนที่เป็นต่างชาติมาใช้กับ บ้านเราเนี่ยใช้ไม่ได้แค่ไปเที่ยวเท่านั้นแต่นี่เราได้ต่างเที่ยวได้ต่างความรู้เนาะเพื่อไป สู้บ้านตัวเองนะไปสู้บ้านตัวเองไปสู้โรงเรียนในนอนโรงเรียนก็ ปรัชญาของโรงเรียนก็คือเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกันนะครับนะการเนี้ยครูได้เก็บภาพได้เนาะซึ่งบางสิ่งบางอย่างเราก็ได้ความรู้ตรงนี้เพื่อไปใช้ในโรงเรียนและขั้นแรกเนาะ ก็ขอบคุณนะก็ขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับนะไม่นึกว่าเนี่ย <laughs> จะว่า เจ้าของเขาจะมาต้อนรับวันนี้นะเห็นผมอยู่บนรถเดียวประทับใจเลยว่าเนี่ยมี นะกรรมการมีเนาะเจ้าของหน้าที่มาต้อนรับอย่างมีเกียรติเป็นอย่างสูงเลยนะครับนะแต่ผมในตัวแทนของคณะกรรมการไอ้ก็คณะครูเนาะ ก็ขอบคุณนะก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ ให้การต้อนรับนะโรงเรียนวัดพระเลียบคณะครูคณะนักเรียนนะกระทั่งตัวผมเองเนาะก็ขอบคุณอย่างสูงไว้ณที่นี้นะครับนะ ถ้าท่านนะครับนะจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือจะไปสาธารานะครับ แต่ก็เชิญนะครับก็เชิญติดต่อทางน้องเจ้าได้เลยน้องเจ้าคนที่นี่พื้นที่เนาะ เนี่ยท่านจะไปศึกษาดูงานที่วัดพระเลียบก็มีบางส่วนนะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้านเหมือนกันนะครับการมีการเลี้ยงผึ้งเหมือนกันเลยนะมีการเลี้ยงผึ้งมี พวกเลี้ยงผึ้งมี หลายๆอย่างนะที่ในหมู่บ้าน ที่เขาทำกันนะเพราะว่าวลัยลักษณ์เนี่ยก็จะให้งบประมาณมานะของวลัยลักษณ์นะครับนะเนี่ยโรงเรียนก็ได้มา20,000เหมือนกันปีนี้นะแต่ไม่ทราบเนี่ยว่าจะวางแผนกับคุณครูจะทำอะไร เราก็ให้มาต้องแผนหมู่บ้านเดี๋ยวให้โรงเรียน20,000เดี๋ยวมันย้ายเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านละ20,000มั้งหมู่บ้านที่ผมอยู่นี่เขาจะให้100,000เราเป็นต้นแบบเนาะ โอเคเนาะแต่ว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับนะอาจจะไปวันไหนหลักก็ได้วันไหนหลักนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เขา บูมเรื่องนี้เนาะ เนี่ยส่วนหนึ่งที่เรามาได้ตรงนี้ครับพาไป ผนวกกับที่เราได้ข้องชุมชนเนาะก็โอเคนะที่ว่า ได้ความรู้เยอะกว่านี้นะเดี๋ยวยังมีข้างหน้าอีกเนี่ยได้คุยกับท่านนึงเพราะว่ายังมีก้องแกนี่อย่างห้าอย่างเยอะปูนาอย่างปูนาพวกนี้จริงๆเลยแต่ละปูนาเขาเยอะแต่ส่วนมากก็จะฆ่าเพราะมันเป็นศัตรูของต้นข้าวเนาะแต่เนี้ยเราจะเอาทำอย่างไรเนี่ยปูนาของเรานะจะไม่สูญพันธุ์และการไม่ต้องฆ่า ให้มันเปล่าประโยชน์เนาะเดี๋ยวจ่ายประโยชน์ตรงนี้มาต่อยอดนะครับนะการนะการสุดท้ายครั้งนะว่าขอบคุณมากๆนะขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวให้น้องๆไปเลยวงจรชีวิตของหงนะครับนะยังไม่เดินทางนะครับเดี๋ยวเราให้น้องๆตามมาเล่นะครับนะ
เอาเชิญ
ตามมาเล่ใครมีสนใจนะครับ
ครับเชิญนึกเดี๋ยวเขา
เชิญมาครับ
พิธีกรก็จะอธิบาย
นะ มาเล่ว่าเนี้ย นี่คืออุ๋งนะครับอุ๋งไส้พันธุ์ ก้นเงินนะครับ นะ ในรังเนี้ยมันจะมีนางพญา อันนี้ก็เรียกว่าโต๊ะเป็นคอนโดนะครับคือข้างบนเนี้ยก็คือจะเป็นหนังผึ้ง นะครับนะนี่คือรังของมันนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม่เห็นใช่ไหม ถ้าใครเห็นแล้วก็ต้อยออก ต้อยไอ้คนอื่นได้เห็นกัน มี เดี๋ยวนะมีฝั่งนี้รังหนึ่ง ด้านนี้ ด้านซ้ายก็ได้ด้านขวา นี่ครับลักษณะของวงจรชีวิตข้างในนะครับจะมีไข่มีนางพญามีตัวอ่อน แล้วก็มี พวก เขาเรียกว่าอาหารนะครับนะอยู่ในนี้ นี่คืออีกสายพันธุ์หนึ่งและอีกสายพันธุ์หนึ่งก็อีกตัวใหญ่นะครับนี่ตัวใหญ่ อย่าเข้าไปแก มัน มัน ชนิดนี้นะครับเป็นชนิดพันธุ์ใหญ่ แต่ว่ามันไม่อันตรายมันไม่ทำอะไรกับคนนะครับนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราต่อคอนโดขึ้นมาเนี่ยจริงๆถ้ามีถ้วยน้ำผึ้งนะครับเราก็สามารถที่จะดูดถ้วยน้ำผึ้งสดๆได้เลยนะครับนะเป็นในนี่เป็นตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวถ้าตัวเล็กเนาะมันจะดอนนะอันนี้ผมเปิดได้เลยว่าถ้ามันมีถ้วยน้ำผึ้งนะครับเราก็สามารถที่จะดูดในนี้ได้เลยสดๆเลย นี่วิธีการ
กินเลยกินเลย
แต่ว่าอันนี้ถ้วยน้ำผึ้งมันยังไม่มีที่นะครับเราต้องเพียงก็คอนโดขึ้นมาเพื่อเห็นนะครับนี่ก็เรียกว่าพันธุ์ปากหมู นะครับปากหมู เป็นพันธุ์ที่มีราคานะครับมีราคาแพงนะ ตอนนี้แล้วเนี่ยมันจะเริ่มหากินนะครับจริงๆแล้วถ้าเป็นพวกผึ้งพวกอะไรไม่ได้เลย มันทำลายมันจะ ใจเรานะครับอันนี้มันไม่นี่นะครับอันนี้คือไอ้ในน้องๆได้ยินว่าเราเลี้ยงแล้วเนี้ยคือส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ช่วยตุ้มเกสร เพิ่มผลผลิต หมายถึงว่าการติดลูก ก้องชนิดผืนนั่นนะครับนะอันนี้ก็ให้น้องๆได้เห็นนะครับว่าวิธีการเลี้ยงเนี่ยเราจะเลี้ยงในรังปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตามธรรมชาตินะครับอยู่ในโพรงไม้ นะอยู่ในโพรงไม้อยู่ใน โพรง ต้นไม้ต่างๆนะครับแต่ว่าเราเนี่ยได้เอามาเลี้ยง ในรังนะครับเพื่อที่จะ สร้างหมายถึงว่าให้มาอยู่ข้างๆบ้าน เพื่อที่จะช่วยส้มเกสร ของต้นไม้นะครับให้น้องๆได้เห็นนะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้วเคยมีคำถามอะไรบ้างไหมเดี๋ยวจะเห็น ต่อเดี๋ยวนะครับ เราจะไปได้รูปกันที่ข้างหน้านู้นสักหนึ่งรูปนะครับเผื่อเก็บไว้นะครับ แล้วก็ใครไปเคยมาเราได้รู้ว่าอ๋อโรงเรียนวัดป่าเลียบเนี่ยเคยมาเยี่ยมที่สถานที่นี้แล้วนะครับนะต่อไล่คนไล่การเนี่ยได้มาเยี่ยมที่นี่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะของพื้นที่ด้วยแล้วก็ยินดีต้อนรับนะของน้องๆด้วยนะครับคณะครูต่างๆนะครับนะใจใต้รูปจะได้ต่างๆนะครับก็ตามสบายนะครับห้องน้ำก็อยู่ทางนู้นนะครับถ้าว่าน้องอยากเข้าห้องน้ำนะครับนะอยู่ทาง ที่ตะวันออกนู้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราก็ได้รูปนะครับแล้วก็ตัวแทนนะครับเยี่ยม ลงสมุดลงน้ำเยี่ยมนะครับนะ เนี่ยน้องๆเห็นไหมว่ามันน่ากินเนี่ยมันจะมีเกสรที่ติดตามข้ามาเนี่ยไอ้นั่นคืออาหารนะครับนะมันจะไปดูดอาหารพอดูดอาหารเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวมันดูดระหว่างจอนู้จอนี้ดอกนั้นดอกนู้นดอกนี้นะครับมันกับต้มเกสรไปด้วยนะครับนะ อันนี้คือการทำ ห้อง อุ้งนะครับนะ ว่าเรามาเรียนรู้วันนี้นะครับนะในเรื่องของปลาก็เหมือนกันนะการให้คนได้เดินได้เร็วนะครับมาเนี่ยปลาอะไรครับเป็นโอ้ย นะมีอ้อยโค้งแล้วก็อ้อยคมนะครับ น้องๆที่ กินไม่อิ่มหรือว่าอยากนมเลยนะครับมีนมเพิ่มเติมนะครับนะ วันนี้ เอามาแล้วนะครับกินได้หมด <laughs> กินได้หมดกินได้หมดนะครับนะแต่เดี๋ยวเราก็เดินทางต่อนะครับหรือว่าท่าน น้องๆจะ ใส่ ดุ้งเลยเดี๋ยวไปนั่งกินในรถก็ได้นะครับนะตามมาได้ครับ องค์นี้จำนวนถ้าเป็นลังใช่ไหมครับ การซื้อขายตรงนี้นะครับนี่ถ้าลังนี้นี่คืออยู่ที่5,000ครับ ใช่ครับ อันนี้ถ้าเราเลี้ยงเนี่ยสมมติเรามีไล่ลัง เราก็สามารถถ้าลังเล็กนู่น1,500นะครับไอ้ตัวเนี้ย เป็น องค์ที่ก็นิยมไม่ถึงว่า มันไม่ดุมันไม่ทำลาย เลยมีราคาแพง นะครับ ส่วนดีว่าลังเล็กๆนู่นก็คือลังละ1,500นะครับ อันนี้คือลังใหญ่ ถ้าว่าคนที่เคยเลี้ยงมาแล้วเนี่ยคือเขาจะสรรหาพันธุ์นี้นะครับเพราะว่ามันไม่ดุ มันอยู่เกสรทุกเกสรได้เนี่ยได้ดีนะครับจะเห็นว่าตัวใหญ่ ตัวนั้นไม่ใช่ครับไม่ใช่ อันนี้ที่ให้น้องๆได้เห็นเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมตาดังนู้นคือเราเรียกปกติแต่อย่างเนี้ยมันจะมีคอนโดนี่ก็คืออาจจะมีแต่น้ำผึ้งน้องๆเห็นว่าข้างในเนี่ยมีแต่น้ำผึ้งอย่างเดียวนะครับนะตัวดังนู้นเราจะเห็นว่ามีไข่อยู่กันแต่ว่าเนี้ยเราใช้นวัตกรรมมาที่หัวโตคอนโดขึ้นมาเพื่อให้มันน้ำผึ้งเนี่ยจะอยู่จากบนเวลาเราเก็บเนี่ยมันไม่ทำลาย ไข่ข้างหลังคือว่าตัวอ่อนที่อยู่ข้างในนะครับนะนี่ก็คือเขาเรียกว่าการเลี้ยงแบบนวัตกรรมที่ใช้คอนโดขึ้นมาเพื่อ ไอ้น้ำผึ้งเนี่ยมันอยู่ข้างบน ซึ่งแต่นี้มีน้ำผึ้งนะครับมีน้ำผึ้งทุกเม็ดทุกเม็ดเนี่ยคืออันนี้คือน้ำผึ้งเลย มันไม่เดิน ไม่เดินร้อนดิ แต่ย่อยข้ามาเล่นะครับใครเห็นเร็วก็ให้คนอื่นได้เห็นนะครับ นะนี่คือถ้วยน้ำผึ้งตารางเนี้ยก็คือจะมีตัวอ่อนแล้วก็มี ไส้ แล้วก็มี นะ เนี่ยก็คือจะเห็นวงจรว่านี่คือน้ำผึ้งทั้งหมดที่อยู่ข้างบนนะครับ นี่คืออีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ อันนี้จะดูว่าสายพันธุ์ตัวนู้น นะวันนี้ก็ถือว่าน้องๆได้มาเห็นแล้วนะครับว่าข้างในเนี่ย